ฝังรากเทียมมาจากที่อื่นแล้วหักอันตรายอย่างไร แล้วพี่หมอโชคแก้ไขอย่างไรให้กับคนไข้แบบฉุกเฉิน วันนี้ไปดูกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป vlog ในคนไข้จริงนะครับ เคสจริงนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เคสนี้นะ คนไข้เนี่ยมาหาพี่หมอจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เพราะว่าคนไข้เนี่ยทำรากเทียมจากที่หนึ่งนะครับ ทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอตัว ฟัน เริ่มขยับแล้วก็หลุดออกมานะครับ ในเอ็กซเรย์ก็เห็นเลยว่ามีการหักของตัวต่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ครอบก็เลยหลุดออกมานะครับ สิ่งที่อยากจะบอกในเคสนี้คือเดี๋ยววันนี้เราคงต้องเอาแก้ไขให้คนไข้เนี่ย เพราะว่าตัวที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะเป็นหัวตัวต่อนะครับเขาเรียกว่าภาษาพี่หมอเรียก abutment ซึ่งมันจะแหลมๆอยู่ในปากเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราจะเอาอันนี้ออกให้ แล้วก็คนไข้ทำมาเป็นยี่ห้อ คนไข้จดยี่ห้อมาเป็นคนไข้ดูรายการเรานะครับ ก็เลยจดยี่ห้อมาให้ เราก็เลยพอรู้ยี่ห้อเนี่ย เราก็หาตัว driver ให้ได้ แต่ว่าในการต่อฟันในการหาอะไรเนี่ย เนื่องจากยี่ห้อนี้เนี่ยเคยรากเทียมยี่ห้อนี้นะครับเคยทำการตลาดในประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เงียบหายไป แต่ว่า เหมือนซาซาไปเดี๋ยวพี่หมอไปตามให้ หรืออาจจะต้องตามที่เมืองนอกก็เดี๋ยวจะตามของมาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถช่วยคนไข้ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาแก้ไขกัน ถ้าทำจากที่อื่นมา มีปัญหาพอรู้ยี่ห้อ เราก็สามารถไขให้ได้นะครับ เอาแก้ไขปัญหาแล้วก็หาตัวต่อให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ทีนี้พอเรารู้ยี่ห้อนะครับ เราก็เห็นว่าตัวนี้เนี่ยคนไข้ complain ว่าเนี่ยมันตัวฟันมันหลุดไปใช่ไหม เนี่ยตัวฟันตัวนี้นะครับ ตัวฟันถ้ามันใส่อยู่เนี่ยมันจะใส่อย่างนี้นะครับใช่ไหมใส่อยู่อย่างนี้ ทีนี้พอมันหลุดไปปุ๊บมันก็จะเหลือหัวแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ คนไข้ก็จะรำคาญเพราะมันบาดลิ้น พวกนี้ทิ้งไว้นานๆไม่ดีนะครับ ถ้าบาดลิ้นเป็นแผลนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอไหวแต่ถ้าบาดทุกวันทุกวันเป็นแผลต่อเนื่องระคายเคืองต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะ turn ไปเป็นอะไรที่ไม่ดีได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้น่ารักมากคือรีบมาหาเรา เดี๋ยววันนี้เราพอเรารู้แล้วก็คนไข้น่ารักมากคือรู้ยี่ห้อ พอรู้ยี่ห้อเนี่ยเราก็ หาตัว driver ที่มันใช้แทนกันได้เนี่ยตัวเทียบก็ไขออกมาให้นะครับ นี่ไขจริงเลยนะ วิธีไขไม่ง่ายๆนะเนี่ย <laughs> โทษนะครับ โทษนะพ่อ คอยนะคาตาลี
TC อ๋อแต่
LG TC ก็ได้ ได้ละ
ได้แล้วค่ะพี่แตง
นี่ครับ ก็ไขออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเฮกเหมือนกันยี่ห้อนี้โคนแหลมนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเราเอาลอง healing ตัวเทียบตัวกันเหงือกตัวเทียบมาใส่คนไข้หน่อยขอตัวเล็กๆนะอันนี้แล้วก็เราเอาน็อตตัวเหงือกกันเทียบนะตัวเทียบนะครับของยี่ห้อหนึ่งที่มัน ตัว connector ตัวเชื่อมมันใช้แทนกันได้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าพองานจริงเนี่ยเราต้องใช้ตัวจริงเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือแก้ไขคนไข้แบบฉุกเฉินไปก่อนคลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าคนไข้เนี่ยต่อให้ทำรากเทียมจากที่ไหนมาก็ตามทีนะแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเนี่ย เราก็พอจะช่วยกันได้ถ้าคนไข้พอมียี่ห้อให้พอเราเช็คยี่ห้อเนี่ยเทียบของต่อกันได้เนี่ยมันพอ ทำช่วยกันได้เคสนี้โชคดีที่รากเทียมเนี่ยยังแข็งแรงดีแต่ตัวต่อมันเป็นปัญหาก็เดี๋ยวจากนี้ก็หาของจริงมาใส่คนไข้เพราะวันนี้มันฉุกเฉินมากคนไข้บอกมันแหลมมันคมมันบาดเหงือกก็เปลี่ยนตัวเทียบให้ก่อนมาถึงบทสรุปนะครับก็อยากจะบอกว่าถ้าเราทำรากเทียมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามทีเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือกันได้อย่างพี่หมอช่วยคนไข้ที่จะทำจากที่อื่นก็ได้เพียงแต่ว่าต้องรู้ยี่ห้อพอรู้ยี่ห้อเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวนี้ตัวนี้มา ช่วยเหลือคนไข้ในช่วงชั่วคราวได้แต่แน่นอนพอทำตัวจริงเนี่ยพี่หมอก็ต้องไปสืบถึงบริษัทว่า ให้ส่งของมาให้ยี่ห้อนี้ตัวนี้ขนาดนี้ได้ไหมนะครับก็อยากจะบอกว่าทำรากเทียมที่ไหนนะครับสิ่งสำคัญคนไข้ต้องรู้ว่าทำยี่ห้ออะไรนะครับขนาดเท่าไหร่ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ